หลักฐานชัดมดดำคชาภา vs แบมแบม GOT7 มองหน้ากันติดไหมไปดู ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้พักใหญ่ๆ ได้เกิดประเด็นดราม่าสนั่นโซเชียล กรณีมดดำคชาภานำเรื่องราวของลิซ่ากับการปล่อยโซโล่ MV เพลงลาลิสาขึ้นเทรนด์โลกมาเล่าข่าวผ่านรายการแฉ โดยมีช่วงหนึ่งมดดำชื่นชมลิซ่า โดยยกเอาศิลปินคนอื่นมาเปรียบเทียบ สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ชม โดยเฉพาะแฟนคลับของนิชคุณ หระเวชกุล สมาชิกวง 2PM และแบมแบมกันพิมุกภูวกุล สมาชิกของ GOT7 จากนั้นไม่นานแบมแบมได้ทวิตข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่าไม่เป็นไรครับ บางทีหลายๆคนอาจไม่รับรู้ถึงความพยายามของผม แต่มีทุกคนคอยรับรู้และเข้าใจ ผมก็มีความสุขแล้วครับ จนเป็นเหตุให้มดดำต้องขอโทษขอโพยอย่างเป็นทางการ แบบดำเนินรายการแบบซอฟต์ลงมา นับจากนั้นเหตุการณ์ดราม่าผ่านพ้นไปนานพักใหญ่ แต่หลายๆคนอาจยังสงสัยว่ามดดำและแบมแบมยังมีตะกอนขุ่นๆติดค้างในใจกันอยู่บ้างไหม ซึ่งล่าสุดก็เป็นอันสยบจบดราม่าเมื่อพี่ชายแบมแบม แบงค์ชินดานาย ผู้บริหารค่ายเพลง E29 Music Identities พาน้องแองจี้ทิติชาไปโปรโมทในรายการแฉ งานนี้ทั้งมดดำแอนแบงค์คุยกันแบบเฮฮาสนุกสนานไร้เรื่องข้องใจใดๆทุกประการ แถมยังมีเซอร์ไพรส์ด้วยการให้แบมแบมโทรมาทักทายมดดำกลางรายการอีกด้วย ซึ่งมดดำก็ถามถ่ายถึงเรื่องที่เคยจะชวนกินข้าวด้วยกัน ซึ่งแบมแบมเคยชวนให้ไปกินหมูกระทะด้วยกัน โดยแบมแบมก็บอกว่าให้มดดำนั้นรีบบินไปเกาหลีจะได้ไปกินหมูกระทะด้วยกัน และเมื่อถูกถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมาไทย แบมแบมก็เผยว่าจริงๆ มีงานที่ไทย แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นงานอะไร เพราะงานยังไม่เปิดเผยออกมา แต่ว่าเป็นในเร็วๆนี้แน่นอน พร้อมกับพูดฝากผลงานและบริษัทของพี่ชายด้วย